โอเคครับผมมาต่อกัน จะเรียกว่าต่อไหม <laughs> เอ่อมี feeling แบบอยากอัดนะครับ อันนี้เล่นกับเฮามาพักใหญ่ แล้ว
Not enough minerals.
ผมชอบเล่นกับ เอ ไอ บางทีบางทีก็ดวลกับแกหนึ่งหนึ่งแกบ้าง บางทีก็สองทีมอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ดวล เอ ไอ สองทีมเป็นระดับ Elite ระดับยากสุดของ เอ ไอ นะครับ โอ้ช้าเลยเนี่ยมัวแต่พูด ลืม timing พลาดละไม่เป็นไร อ่า ตอนนี้ เอ ไอ เนี่ยเหมือนจะเป็นหนึ่ง Zerg หนึ่ง Terran นะครับ ส่วนผมเป็น Terran กับเขาเป็น Zerg เหรอ Seriously เขาบอกเขาไม่ถนัด Zerg แต่ดันเล่น Zerg อ่ะโอเค แต่เขาบอกเขาเพิ่งพูดกับผมเมื่อกี้บอกว่าเอ่อ Zerg เนี่ยเป็น เอ ไอ ที่ stupid ที่สุดนะครับ หมายความว่าฉลาดมันมันเก่งเกินนะ เก่งจนแบบเก่งงี่เง่าเก่งบัดซบเลยแหละ อะไรอย่างนั้นนะฮะ timing พลาดหมดแล้ว ต้อง rush แล้วแหละ rush สร้างด่วนเลย
Not enough minerals.
มัวแต่โม้นะครับ ประมาณ นั้น
Not enough minerals.
มาดูกันว่าผมกับเขาจะช่วยกันได้ไหม เพราะว่าแกก็ไม่ถนัด Zerg ด้วย แต่แกพยายามเล่น Zerg ให้ได้มากที่สุด เหมือนต่างคนต่างฝึกอะผมก็จะฝึก Terran ของผมด้วยนะฮะ อ่ะโอเค ประมาณนี้ ตอนนี้เนี่ยต้องรีบกัน base ก่อน มันจะมา scout แล้ว โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้ก็ผมไม่น่าสร้างสองแก๊สเลยนะ ว่าจะไม่ rush แก๊สแล้วแต่ว่ามันมาแล้วไง ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว อ่า ไม่แน่ใจว่าจะเล่น build อะไร แต่ว่ามี Zerg เนาะ ผมอาจจะเล่นเป็น Hellion ไม่ Hellion ก็อะไรนะ Hellbat ครับ ผสมกับ Marine แล้วก็อาจจะมี Battlecruiser ตอนตบท้ายหน่อยๆนะ เขาเขาแนะนำมา mark ให้ว่าไปขยาย base ที่นั่นนะฮะ ไป expand ที่นั่น โอเค มันมา scout แล้ว อืออย่าให้มันเข้ามาฮะ จิกมันหนึ่งครั้งกลับบ้าน ให้มันกลับไป
Our allies are being attacked.
มีความ scout เฮ้ย เสร็จแล้วสิ Go Factory เลยฮะ โอเค ต้องเอา Marine มากัน base ซะหน่อยนะ ผมไม่น่ารีบลง reactor เลยทีนี้ลง Marine มาก่อนสักตัวสองตัว ไม่เป็นไร ลนลนลนเพราะบางทีมันก็แบบต้องแยกประสาทระหว่างพูดด้วยกับโฟกัสเกมด้วยเนี่ย
Add-on complete.
เบลอ ว่ารักแท้อ่ะฮะ ผมไปขยาย base ที่สองดีกว่า
S C V ready. Big job.
นะ วู้นี่ mineral สีทองด้วยแต่ว่าต้องตีตรงนั้นนะฮะ อ่ะมา scout มา scout ไม่ได้หรอกกลับบ้านไป งั้นลงตรงนี้แหละ ลง starport ครับ มี marine ยืนเฝ้าไว้ นั่นแหละเหตุผลละ แค่ ตอนนี้แม่นว่าแล้วแก๊สผมต้องล้นนะ ไม่น่า rush แก๊สเลยครับผม
Yo. I'm going. In the rear with the
ลงมาลงมา
Roger.
ลงตรงนี้ แบ่งไปหนึ่งครับ
Yep.
Our allies are being attacked.
It's your dime.
อาจจะ expand ไวไปหน่อยหรือเปล่าในรอบนี้ อืมเพราะเดี๋ยวจะสร้างตรงนี้แล้วก็จะยกเข้าไปตรงนู้นนะฮะ มัน expand ไวเกินมันไม่มี unit ช่วยดิที่บ้านนะครับบ้านจะขาด unit
Additional supply depots required.
Medivac มาหนึ่งนะฮะ ไว้ฮิว เร็วๆอ่าว่าแล้วต้องเต็ม
Big job. What's going
ลืมสร้าง supply block จี จี supply depot
Yes, sir. Go ahead.
Additional supply depots required.
เย้ นั่นแหละครับผม ได้พอดี ลงเลย ไป ขยายขยาย expand ไปไว
Ready for dust off.
Medivac มานะฮะ แล้วก็ลง Tech Lab เลย เดี๋ยวผมจะเป็น Cruiser แล้ว บิวไป อืม ต้องเริ่มอัปเกรดแล้วครับ
Not enough minerals.
Engineering ไป เอ้ย สอง Engineer เลย จะได้ไปไวนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ ไอ้แก๊สผมเริ่มล้นแล้ว
Yo. S C V ready.
Add-on complete.
โอเค เอ้ย ลืมสร้างคีย์ลัดแฮะ อ้าว มันเอามาแล้วว่ะ
Armed and ready.
แป๊บหนึ่ง
S C V ready.
ว่าขึ้นไปเลยดีกว่า เก็บ มัน
Picking up or
ใช่ แล้วก็เอาไปลงตรงนู้น ตามที่เขาแนะนำ
S C V ready.
ตอนแรกก็อยากได้ตรงนี้เหมือนกันนะ มันเป็น mineral ทองครับ เคลียร์เลย ลง reactor ไป คุยไป สร้างไป
Not enough minerals. Not enough minerals.
อ่าแป๊บนึงนะ อัพเลยครับ อัพเลยครับ หืม
S C V ready.
ใครมา เอา เอส ซี วี มา scout รัวๆ ไม่ได้หรอก
Yo.
อ่า ผมจะลงนั้นแหละครับ อะไรนะ Fusion Core ไม่ Starport อีกหนึ่งเดียว แล้วก็ เดี๋ยวเพิ่ง Fusion Core ผมว่าอัปเกรดก่อน Armory
Not enough minerals.
อัปเกรดพวกยานพาหนะนะฮะ Armory ด้วย อีกอันหนึ่ง โอเค Reactor สองอัน แบ่งเลย
Go ahead.
Our allies are being attacked.
โดนว่ะ โอ้โอ้อ๋อเฮาเอาไป scout นะฮะ
S C V ready.
เคลียร์
Waiting on you.
โอเค
Not enough minerals.
Marine มาอีกฮะ เสร็จแล้วต้อง มา
Not enough minerals.
สร้าง
Not enough minerals.
barrack เพิ่ม โอเค อัพเป็นเกราะก่อนนะครับ เพื่อให้ Medivac ถึกขึ้นเนาะ
S C V ready.
มาอีกหนึ่ง Medivac
Add-on.
Go, go, go!
Marine ลงต่อ รัวๆครับ ตอนนี้แบบเนี่ย reactor ผมล้นอ่ะ อืม
What's going on? S C V ready.
อัปเกรด อัปเกรดเป็น Orbital Command นะครับ
Not enough minerals.
Ah! That big job.
โอเค
Gangway. S C V ready.
ผมต้องลง เอส ซี วี รัวๆไปก่อน
In the rear with the gear.
Reactor อย่าเพิ่ง ผมว่าเน้น เน้น mineral ก่อนนะฮะ เน้นแร่ก่อน
Ready for dust off.
โอเค มาอีกหนึ่งละ Battle Cruiser ยังไม่ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้สร้าง Fusion Core ครับผม
Command center upgrade.
Fusion Core
Upgrade complete. Command center upgrade complete.
อ่าลง damage ให้กับยานพาหนะตัวบินนะฮะ แล้วก็ลงเป็น Tech Lab บิวต่อครับผม barrack ลงไป สี่ barrack เลย Marine ต้องมาแบบเรื่อยๆนะ โอเค ตอนนี้เหมือนศัตรูเนี่ยเงียบเลยนะ แล้วเราก็พยายามใช้ creep เนี่ย
Add-on
กระจายเพื่อเปิด map ให้เรา
complete.
เลิศเลยฮะ นี่ขนาดว่าไม่ถนัดนะ
Talk to me.
กลับครับผม เอามาหนึ่ง เอส ซี วี ครับ ลงตรงนั้นอีกหนึ่ง base Command Center โหงานนี้ผม supply ผมรัวๆเลยแต่ว่า ไม่ใช่ supply สิ อ่า income ผมรัวๆ แต่ว่า supply เริ่มจะตันอีกแล้วนะฮะ ขยายเยอะๆ อัปเกรดต่อครับผม
Not enough minerals.
เยี่ยม เอาละ Marine มาอีก มาอีก อัปเกรดเป็นแม็กเลือดกับ Stimpak นะครับ
This better be good.
Battle Cruiser ต้องมาแล้วฮะได้เวลาแล้ว
Not enough minerals. Upgrade complete.
Armed and ready.
สิบสองพอก่อน
Mineral field depleted.
ขนต่อครับ ตรงนั้นกันไม่เสร็จนะ เราต้องเรียกเพื่อนมา ช่วยเอามูมาช่วยขนนะ
Mineral field depleted.
โอเค อ่า ตอนนี้
Our S C Vs are under attack.
reactor เริ่มหาย ใครโดนครับ ผมโดน เราอยู่ที่สูงกว่าเฟ้ย
Our allies are being attacked.
อืมเฮามาไล่ให้นะฮะ ไม่ได้หรอก นั่นแหละครับ <laughs> โว้โว้โว้ มันเล่นเฮาว่ะ ลง Roach เต็มเลยเฮา <laughs> แต่ Roach ดีนะ ผมเห็นแบบน่าเกลียดเหมือนกันบางที Roach ของ Zerg
Upgrade complete.
อ่า
Unacceptable landing zone.
จอดไม่ได้ไปจอด Battle Cruiser ต้องมาแล้วครับ มัน late แล้ว up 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 ร้อยเจ็ดสิบห้า
Insufficient Vespene gas.
In the rear with
bang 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 เอ่อ population การขนเริ่มล้นนะครับ เอ ส ซี วี เริ่มขนช้าแล้วต้องย้ายต้องกระจายแล้ว โอเค
Research complete. Not enough energy.
อีกที่หนึ่งตรงนี้ด้วย
Our allies are being attacked.
หืมเอาโดนว่ะ เอาโดน Marine ไล่ ต้องไปช่วยนะครับ
Our allies are being attacked.
ไป ต้องไปช่วย ต้องไปช่วย นี่ฮิวให้เพื่อน
Add-on complete.
มา มีความถอย มีความถอยนะฮะ ศัตรูถอยเฉย เอ ไอ ถอยเฉย รอ Battle Cruiser ก่อน กำลังบิ้วเลย
Insufficient Vespene gas.
เร็วแก๊สเร็ว
Insufficient Vespene gas.
โอเค มารัวๆฮะ
Who called
mineral ผมเริ่มล้น
Upgrade complete. Mineral field.
mineral เริ่มล้น โอเค unit เริ่มพร้อมแล้วฮะ
Yes, Commander.
อ่า ตรงนี้ก็ <laughs> สร้างไว้เฉย
Our allies' base is under attack.
ลืม ขวาขวา ขวา
Patching you through. Go, go, go!
โอ้ Baneling ว่ะ ระวังฮะ
Well,
Baneling Baneling เคลียร์ Baneling ระวังระวัง ระวัง
Base is under mineral field complete. Our allies are being attacked.
มีตัว counter Battle Cruiser เราอะ ช่วยกัน
Not enough minerals.
เข้ามา หนีเลยนะฮะ อย่าหวังว่าจะรอด
Research complete.
อ่า เสร็จแล้วก็อัพต่อครับผม มาฮะ
Who called in the fleet? Let's have a blast!
ตามมา เราต้องลุยเลยใช่ไหม น่าจะได้เวลาแล้วนะ
Upgrade complete.
อืม กระจายตัวอย่างทั่วถึง ครับผม อัปเกรดด้วย
This better be good.
เอาล่ะ ที่เหลือมานี่ ช่วยกันสร้าง ไอ้นี่มาไม่ได้ หนึ่งสอง หนึ่งสองสอง
Our allies' base is under attack.
สาม สามสร้างรัวๆเอาจะเข้าแล้วเหรอ Battle Cruiser มา
Not enough minerals. Command center upgrade complete.
รัวๆครับ
Whatever that means.
รัวๆครับ
It's about to get
เอ่อ ผมว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไม่ได้แบกหรือหนึ่งอะ จี จี ฮะเดี๋ยวนะ
Our allies' base is under attack.
Medivac
Not enough minerals.
อัปเกรดรัวๆโอเค
Our allies' base is under attack. Upgrade complete.
Oh, it's on.
ข้างล่างเอากันแล้ว โอ้ตั้ง siege tank ว่ะ ทะลวง siege tank ก่อน
Our allies' base is
siege tank กับ Zerg นะครับโอ้โห marine ผมด้วย มีความหายแต่ยังเหลืออยู่เอามาเติม
Ready for dust off.
อืมเจอ missile turret ครับ เอาไว้สอย battle cruiser เรา
Our allies are being attacked.
ไม่รอด
Our allies' base is under attack.
ทะลวงนะฮะ งานนี้ ข้างบนเหรอ
Our allies are being attacked.
siege tank เห รอ เบสอยู่เหรอ ทะลวงสิครับ มาเลยส่งมาเลย
Not enough minerals. Our allies' base is under attack.
ส่งมาเรื่อย missile turret อ้าว battle cruiser ผมพังหนึ่ง ไม่ได้หรอก
Our allies are being attacked.
เก็บมันก่อน
Mineral field depleted.
โอเค ยังไม่ได้อัพ
Our allies are being attacked.
ฉีด Stimpak ให้กับ marine เลยโอ้หลังเข้านะครับมันมาช่วยเพื่อนมัน ไม่ทันแล้วมั้งเพื่อน siege tank เก็บฐาน build unit ก่อนนะฮะ
Our allies are being attacked.
โอเค
Upgrade complete.
มาวิ่งช่วยเพื่อน ผมจะพยายาม build unit เรื่อยๆนะครับถ้าสังเกตใน map มันจะมาเรื่อยเลย เอามาเติมนะครับ มีฮิวให้เพื่อนพังซะ
Who calls in the fleet? It's go time!
อืม ตรงนั้นอะไร โอ้โหเพียบ
Mineral field depleted.
ใจเย็นๆใจเย็นๆมันก็กลัวเราเหมือนกันนะฮะบางที เพื่อนมันโดนเล่นแล้ว เปิด map ดูสิไปหลบอยู่ไหน นู่นครับ มันไปซุ่มที่ขวาล่างมัน
Our allies' base is under attack.
เคลียร์ให้หมด
Additional supply depots required.
I'm on it.
Upgrade complete. Additional supply depots.
มากันแล้วครับ เดินขึ้นมาเพื่อเดินตรงมาเลยนะ
Our allies are being
ได้
mineral field depleted.
ไกลเกลี่ยครับผม
Our allies' base.
เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ถึกเนี่ยตัวเนี้ย Corruptor เนี่ยน่ากลัวนะฮะเก็บก่อนหมดครับผมโล่ง
You hail?
อะไรเติมเลือดเหรอ
Who called in the fleet?
อ๋อมันเป็นตัวฮิวได้ด้วยนะเพิ่งรู้เลยเนี่ยไม่รู้เหมือนกันมันจะฮิวใช่ไหม
Our allies are being attacked.
เพราะผมไม่ค่อยได้ ถนัด Zerg ไม่ ค่อยได้เล่น Zerg เท่าไหร่
Yes, sir.
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮิวสิเมื่อกี้เป็น Zerg ของศัตรูนี่ Zerg ของเฮานะ
Quadrant on.
หลอนแป๊บ หลอนมากบอกเลย ผมเก็บ mineral ทองเลยนะ ไก่เกลี่ยครับผม
Mineral field depleted.
ไก่เกลี่ยหมดนี่มี ความเอาโดรนหนีนะฮะ
Additional supply depots required.
ฉลาดมากครับ เอ ไอ เกมนี้
Additional. Our allies are being attacked.
อ่าโอ เค บิวที่บ้านผมเต็มเห็นไหมตอนนี้ตอนนี้คือ mineral เต็มเอ้ย นะ supply เต็มเออ
Mineral field depleted.
เอา supply เต็มใช่ไหมมันเต็มที่สองร้อยอ่ะนั่นแหละ สร้างมาให้เต็ม
Our allies are being attacked.
จะมาเติมฐานกันเหรอเฮาบอกเฮาลง Ultralisk แล้วครับ
Yes, Commander.
Our allies are being attacked.
มา ไล่ล่าเดี๋ยวผมแบ่ง
Who called in the
ทีมผมออกไปไปข้างล่างนะครับ
Oh, really? This better be good. Yes, Commander.
Unacceptable.
Armed and ready.
ขึ้นมา
Vespene geyser exhausted.
It's a trap.
เอาตัวบินลงล่างนั่นแหละเรียบร้อยบ้านอัพหมดยังน่าจะยังไม่หมดอะยังไงว่าละโอเคอย่างน้อยอัพ damage กับ def ของ ground unit กับ air unit เต็มก็โอเคแล้วนะครับ
Vespene geyser mineral field depleted.
ยอม <laughs> ยอมง่ายจังวะ
Our allies are being attacked.
<laughs> ใช่ทำได้ครับ <laughs> แค่นี้นะกดยอมได้เลยนะครับเขายอมกันแล้วเย้ไปอันว่าจบเฮ้ยจบไปแปลกๆว่ากะว่าจะนานกว่านี้นะอ่ะขอบคุณครับทุกคนหวังว่าจะสนุกกับคลิปของผมเนาะเดี๋ยวจะเจอกันในซีรีส์หน้าคลิปต่อไปของ StarCraft นะครับอาจจะมีมาให้ดูเรื่อยๆแหละเพราะช่วงนี้ผมก็ยังวนเวียนอยู่กับ StarCraft กับ HouseSG นั่นแหละครับแต่อาจจะไม่ได้ไปเล่นกับคนอื่นเท่าไหร่นะฮะก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าต้องกักตัวเล่นนะครับยิ่งกว่าโควิดอีกกักตัวฝึกนะฮะก็เรื่อยๆครับว่างๆก็เล่นสนุกดีเริ่มสนุกกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับย้ำคำเดิมเมื่อก่อนผมเล่นเกมนี้ไม่สนุกเลยแต่รู้สึกว่าหลังๆเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็มีอะไรใหม่ๆให้ค้นหาเรื่อยๆครับเกมนี้พอเรารู้ trick ของมันเรารู้เรารู้ข้อมูลของเกมมากเท่าไหร่เกมยิ่งสนุกขึ้นมากเท่านั้นนะฮะเนี่ยของ Blizzard จะเป็นอย่างเงี้ย Dota ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ผมพูดให้ฟังคร่าวๆเนาะแต่ว่าขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้แค่นี้แหละหนีไปพักเสียงก่อนสวัสดีครับเจอกันฮะ <laughs> ยังไม่ไปอีก